หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าเดียเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องผมร่วงเหมือนกัน กลุ้มใจมากนะคะ ลองมาหลายวิธีแล้ว จนเคยคิดที่จะไปปลูกผมเลย แต่ก็ลึกๆแอบกลัวเจ็บอยู่นะ ด้วยอายุของเราเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ปัจจัยเรื่องฮอร์โมนนะคะ เรื่องสภาพแวดล้อม แล้วก็การทำสีผมทำทรงผมต่างๆ มันก็เกิดทำให้มีเอฟเฟกต์กับเส้นผมของเรา ผมแห้งเสียรากผมอ่อนแอ ไม่ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะคะแชมพูที่ช่วยในการลดผมร่วงเพิ่มผมหนาเนี่ยมันก็ไม่ช่วยค่ะ ใช้มานานมากๆแล้วไม่ตอบโจทย์ ผมเนี่ยบางมากนะคะ แล้วก็ร่วงเป็นหย่อมๆ รอยแสกลึกกว้าง เวลาทำทรงผมต่างๆ หรือว่ามัดผมรวบตึงเนี่ยไม่มั่นใจเลยค่ะ เดียหาข้อมูลมาเยอะมากๆ จนเดียได้มาเจอกับอาหารเสริมตัวนี้ค่ะ Intensive Nutri Plus แบรนด์ G&T ตัวนี้นะคะเป็นอาหารเสริมลดผมร่วงสำหรับผู้หญิงวัย 30 บวกโดยเฉพาะเลยต้องบอกว่าช่วยในเรื่องการแก้ไขปัญหาผมร่วงได้ดีมาก เดียทานไปแล้วค่ะ 1 กระปุกเนี่ยผมหลุดร่วงน้อยลง ทานต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้เนี่ยเข้ากระปุกที่ 3 แล้ว ผมหนาขึ้นดกดำขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตัวนี้นะคะไม่ต้องห่วงว่าทานแล้วเนี่ยจะเพิ่มเส้นขนส่วนอื่นของร่างกายนะ เพราะว่าเขาไม่มีฮอร์โมนเพศชายค่ะ หนวดไม่ขึ้นแน่นอน มีสารสกัดนะคะที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยถึง 8 ชนิดเลย แล้วเป็นออร์แกนิกด้วย มีมาตรฐานอย.มาตรฐาน GMP รับรอง ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดหลักๆเนี่ยก็คือสารสกัดของแอปเปิลนะคะ สายพันธุ์เก่าแก่จากประเทศอิตาลีด้วย ซึ่งช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างเส้นผมทำให้ผมมันหนาขึ้นนะคะ มันดกดำแล้วก็ร่วงขาดลดน้อยลงนะคะ
บำรุงผม
ให้ผมเนี่ยมีความนุ่มสลวย แล้วก็ลดอาการแตกปลาย ผมแห้งเสียชี้ฟูเนี่ยก็ลดน้อยลงด้วย ผมยังเงางามขึ้นมาก แล้วก็ดูมีน้ำหนัก จนตอนนี้รู้สึกว่าผมมันหนาขึ้นมากๆเลย ไม่ต้องพึ่ง hairpiece ไม่ต้องต่อผมแล้วนะคะ ตอนนี้ทำผมทรงไหนก็มั่นใจสุดๆค่ะรับประทานเนี่ยก็ง่ายมากๆ
วิธีการ
ครั้งละ 1 แคปซูลวันละ 2 ครั้งหลังมื้ออาหารเท่านั้นเอง ทานต่อเนื่องไปเลยค่ะ 1 เดือนเห็นผลชัดเจนเลยว่าผมเนี่ยมันหลุดร่วงลดน้อยลงมากๆ ใครลองมาหลายวิธีแล้วยังไม่ได้ผล เดียแนะนำเลย เพราะว่าเดียลองแล้วตอนนี้ผมหนาขึ้นมั่นใจขึ้นมากๆ ดูดีขึ้นนะคะ Intensive Nutri Plus แบรนด์ G&T อาหารเสริมเพื่อลดผมร่วงสำหรับผู้หญิงวัย 30 บวกอย่างเราโดยเฉพาะเลย